เขาได้มาปิดคู่แบนน้งกี้พามาเป็นชี้เป็นผู้ใดกจับคู่มาเนาะน้องกี้พามาคนเดียวทางใอยทางสาวนางเดาคนเน, <laughs> น,น,นนทานนงทางถ่านเนื้อคู่เปล่าเหรอเนื้อคู่เบื้องทางเขา วันนี้ปุ๊บตัวสบายดีทุกคนวันนี้พบกับน้องกิบสาวลาวมืัอนี้น้องกิบกะที่มาลอยกระทงมีดูชุดผ้าเยงะไม่นิงเราเกาผมอย่างเพเพรใส่เบีพรเขาอยู่เรือเนาะนี่เดี๋ยวมาเบิ่งเกิบสบายเกิบน้อยงามแพงงามเพงมาเบ๊ก็้าเนาะวันนี้เปิดเม็ดแนเปิดเม็เนาะวันนี้เขากะมาลอยกันอยู่อยู่ใสอยู่แคมโขงเนาะเขนกะมีมาตรการคือต้องใส่ผ้าปักแล้วเขาต้อง ห่างกันเนาะต้องใสังคมไทยระยะห่างค่ะนะอ้ยบ่าวกับบุพเพตายแล้วแล้วฮะก็มากันหลายคนอยู่ทุกคนสนี่ทีมงานฮาวเรื่อยๆมากันหลายคนวันนี้ฮะก็มากับน้องน้อยน้องน้อยสาวลาวเดี๋ยวขอใส่ผ่านปากกันเด้อน่ะจับกันคุณหลายนขอใส่ก่อน ตอนทีเทาก็ดทไปลอยกันเนาะกะมาในหลายหลายคนมาในกลุ่มหมู่เขาเนาะแต่ว่าต้องคิดสิพยายามเลาะให้ไปของละเมอใครได้เนาะเพราะว่าซึ่งมาแหละี่าเผิ่ออยากจำรวจเนาะพวกอ่ะยิ่วหันยามยิ่วชม่ได้ให้ชุนรุ่นหลายเหมือนจให้ยิวกันหลายคนนะประมาณนั้นเนาะปัสสาวไปลอยกันเลยนี่กระทงเขาแล้วแล้วมีแต่ผู้สาวสาวลาวตาคุณไปทางไหนเนาะ ลายรถไฟกันแล้ยไงสวยงามงามลายตอนนี้เฮากะค่าค่าคนคนเพิ่มไดหนึ่งเนาะเพราะว่าคนมันหลายมาน้อยเงาจะนอกนี่มีแต่ผู้สาวนะทุกคุทางดึงมีแต่สาวงามเลยทางความคุณไปจังได้เอยอยากไปดินทางคุณเนๆแนไอ้บอ นั่งน้อยนะพูดอยากเข้ากองมือนี้เรามาแบบปรคกอบกันทุกคนจะห่างกันพอระยะใส่แมสเนาะเพราะว่าอาจจะเอากะแม่ยังมันโควิดเนาะแม่ทั้งก็ต้องได้ใส่แมสเนาะทุกคนเพราะว่ามันต้องพักษาความระหะระยะห่างอีกเข้ามาน้ามือก็ต้องอยู่น้ามูอแต่ว่ามือนี้เขาสิไปพอของสองสาวไอ้น้องหรือว่าน้องนางว่าหรือว่าเผื่อไปลอยทางไหนเนาะมือนี้แบบนี้หกทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ลงไปเนาะ มีค่ะใส่กอรนจัมบันที่เหียตามทางขี่รถจักรยานบางทางคุณกถไฟเปนแมพเนาะเพื่อกับมีการป้องกันนาะคิดฮอดีคิ่อทางฝั่งนู้นเป็นจังไทางฝั่งนู้นนะไฟนีู้้ปอนพอไปลงๆเลยคอเด้อ ลงไปปกติกาต่ละปีก็ระมีงานบุญเนาะก็คือไหลเขาไฟบ้านคิดก็มีคือการนอนและการทอดกระทงและะ้วการเสบ่าต่อเสาเนาะเสบาต่อเสามื้อเช้านี้ก,กินบม่ได้เป็นเสบ่าเพราะว่ายานโควิดแต่ยานโควิดก็เลยไม่ไปอันนี้กาเพื่นนอ,กอนกะบมูจะให้รดกรนไรโนเจอวันเมื่อกะเท่ากับตรงได้เก็บตามประเพณีเนาะก็ตรงได้มีการลอยลอยกระทงน้ำ องไฟหาอนานจะอนีปีนี้ก็คืบังดดส่จ้ามุาเป็นอย่างเข้ามาลอยกันปลา,ได,ปา,ยยปลาได้ปีนถ่ายหรือเปล่าป้าได้ปีนคนไหวหรือวะเนี่ย คนเมื่อไรอ็กระซาวหวยแล้วก็น้องนางนางน้อยเออนางน้อยแล้วก็น้องสาวไปไปทางไหนนะลงคุณบหอลงคุณน่าจะขณะนี้กระต้องได้ปีนเนาะเพราะว่าเข้ามาแล้วมาสูงคุณเ่าต้องได้ขาดไปทางขาคุณเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นบหมคุณสาวนี่ไปไปค่ะพ่อครับไปขึ้นได้ไรเดี๋ยวใส่ต่กล้องจับแต่กล้องกับน้องสาวอีกอ้า ออ้โควิดนี่ต้องต้องยังต้องรอต้องรอไปได้ใสแต่กองจับก่อนเด้อตัวพี่จ้ะโควิดนี่ค่ะต้องรอไปจำกันไป มาลอยกันพอจุดปู๊บจุดเทียนปะปกติปกติจะมีเด็กน้อยเต็มเนาะการบูสเจะเรื่อไม่ใหเรน้อยไม่เลยถาน้อยหมือเจอบนะค่ะนรายลงอี้ฝังอะไรอันนี้ค่ะก็อยู่จุดหนึ่งของแท่งของนะคือมันจะเสริงกับทางนครพนมเนาะ แม่ที่นี่แถวแถวแถวไหนวะแถวไหนกอลไก่อัอออนพญานาคมาไออก่พญานาคมาในหนึ่งเนาะพญานาคเนาะเดี๋ยวถ้าชิมมาลอยกันแึ่วนมากในกระ่ายนี่น,นี่มาลอยกันจุดถูกจุดเทียนโอ้โหไ,โโโโไปแล้วหนึ่ง ลูกันลูกันไฟเสี่ไหมก่อนนะกระเนังมาหมู่อยู่กปปากอกแล้กระเป๋ากระเป๋าเดี๋ยวยังเล่นไปม่ได้กระเป๋าน้อยจัดเต็มหัวอยู่กระเจี๊ยกรัอนเรี้ยไปเรอยสาอยู่พิธาก็ดู ยังยังอวบทิ่ดอันยังมอทิ่ดอน่ดอก็ไปกวนหมูแล้วแต่แล้วานถ่ายหมูปผู้สาวผู้สาวาง่างงางาโอ้ยนี่งใ่มูใ่มยางย่างงลาดมาิมหเขาแล้วมาปิดคู่แบนทีมาเป็นชี้เป็นผระใดกจับคู่มาน้อน้องกีมาคนเดียวไม่ได้คนเดียวแล้วเนาะมามุ่ไปจมาลอยก็ไเลยลอยเด้อ ที่อยกินี่ก็ได้เปลี่ยนบ่อนคนระับหมูออกมาเดี๋ยวขออธิษฐานคนะ่บ <c oughs> เอบเอก็อไปนะครับ

เด응ี๋ยวก็ไปฟางยีด้วยทำเลยอะไปเลยเนาะทุ่งทางก็ต้องน้อยทีว่าเขาเหอนี่ฮะก็เวียากันเนาะนี่สัทุกคนเดี๋ยวชิพามาเบิ่กครับน ไปแล้วของจี๊นางท่ายยังสาวนางดาคนนันางถอนางาเนื้อคู่เป่เอนาง่าเนื้อคู่เบื้องทางเขาฟังคุณด้ิจ้ะเออใช่ฟังคุณแน่บานเยอยเอ้ยสุดเด้อกระทงเลยเนี่ยม่คคุอยินตเน่นนะไงทุกคนห่างกันเประยะห่างกันเนาะขอปรับเสียง เอาเวลาอย่าห่างกันเด้อห่างรอเธอที่ใจเขาจะคิดแบบมืดวันนี้ยังไม่ได้เหมือนกานเมืองคาเคตปกติปกติอยู่นี่มันช่เต็มเนาะมาเลนะโอ้ยเอาขับเดินมาทอ่นี่บอด้ดอกแต่ละปียบอย่างเงีิ่งยังอันแบบแง่แล้วแหละเดี๋ยวไม่ง่าย โอ้คันมือนี้แม่มือสตาเม็นป๊อสุดยอดเลยเป็นป้เบิงง่งแมร่เขามาเป็นคู่น้อยน้อยเฮาวเดียะน้อยคาาดว่ยังใส่ผู้บ่าวพังไทยคุณน,ะอน,อน้อยชิมาชิมาอันอันเมื่อยหรก็ชิชิมาลอยเป็นคู่เฮาวคู้ใดผู้ใดโบ้แข่งโบ้แข่อันลอยนะ้ำข้ามา คือปานบ้าละะลุนทุกคนตอนนี้ฮาก็ได้อยู่บนใส่นอยปนพานาเนืพนนาะนี่อนี้แต่ว่าฮลงบนี่เห็นบตำรวจเพ้าาขึ้นกับรค่นคนหลายแล้วมันชีพนเดี๋ยวกพอตันลิัน้าก็นไปไป งามเองทุกคนได้จะสามีงานอ่ะบายบายข้าสองนี่หนึ่งข้าวสองนี่ของเช้าไแล้วเขาอยากหันไเขามาเ้ขามาหนหันังของเบอร์แค่แล้วใคร จะขายมาจกปีแล้วนี่ใช่ปะอ่าโอ้ลายแล้วเป็นสีพุดดิ้งคือว่าฮานดังของมโนาทเคได้นี่แม่ฮะฮันดังมโนาทเคแค่นี้เลยขาขาประจับขาประจับน้องชายดอกน้องชายมาจีบมาจีบลูกสาวเราวะใช่ใไ่ใช่นี่น้องชายเขาเลยนี่ปะมาจีบลูกสาวค่อยจะไม่กูได้ลูกสาวแล้วมาจีบลูกชายค่อยก็ได้มาจีบเลยลูกชายค่อยหา จะน้องห้นะเสียเอาเอาผู้สาวหรือเจ้าผู้ชายเนี่ยเรื่องวัดนะนี่ยโอ้ยผู้สาวเรามีได้พี่บอามาถแล้วคนนอกไปนะทำมาแหวซซื้อน้ำปั่นของอนไลน์ไปไหนไปโดยกระทงี่นีกทุกจอกหาพันกี้ชือคนหลายเนาะโดยสลาสระเท่าไหร่รวมเลยบะนี่แต่ของแกวสัจอกจิ้แตทันตกอยยามัน มีอได้มาแล้วสามจอบจอลาพันีาบะแม่เนี่ะซาบะซาบะสองพันร้อยซานเอซาบะ เราเองจ้าเราบ็ได้มีการไล่เที่ยวไฟเราก็คือเราก็มาให้คารอเนี่ยเวียนเทียนเนาะเวียนเทียนกันถ้าเก่าเทียนเนี่ยมาไล่เที่ไฟกันเท่าเองนี่อันปุ้ยพูน่ะเนี่ยอท่าก,กันเท่ากันได้ไปถ่ายอยู่แคมป์ของแล้วนะทุกคนซึ่ง คนก็อาจจะหลายแล้วมันก็มีกฎระเบียบของเพื่อนนอกกับพวกให้สามารถที่ว่าให้นั่นหลายนะถ้าก็พ้อไปพ้อมาเพราะว่าหยาดหยาดโควิดปกติจะละปีเพื่อนก็จะมีหลายเข้าไปแค่ออย่างอีกเนาะอะไรเขาไปแล้วอยอีกก็เรากระโถงเวียนเทียนเออรากระโถงเวียนเทียนตามวัดอะไรแต่ปีนี้คือว่างหมดเที่ยวเอจะกะเทพลินเนาะ รถไฟกับฝังไทยคนละงาม้ถไฟกับฟังไทยคนลงามฟังไทยค่ะน้ำงามเลยเขาไป่เบิร์นจำนอะเพราะว่าเขาสามารถถ่ายได้เสียอย่างนองอีกหนึ่งเนาะ น Bref, ั่นึงพี่น้องมาเรียลแล้วนี่ทุกคนฮับไพร์เฮาได้ไปที่งานไปต้องขอโทษขอภพร์ทางฝั่งทางอันเอฟซียะายเนอะเพราะว่าเฮาโบสามารถที่จะว่าได้่ว่าให้เปิดตาแันอันประใดขนา เราพิพานเลยกับตัวของของไคเนาะเ้อดจ่มอเท้ยนะนี่นังนั่งน้้ยนี่นั่งเาใจกันไปจ้าเนี่ยสำเร็จแล้วนี่เอาไฟเอาทุกคนนี่นกันอีกงานจ้าสวยไหมสวยนะ เผือ่อนั่นเธออ่ามูนี่ก็ถือว่าฟิตทิพย์กันที่เนานะแต่กูมีอย่างไรเนาะทุกคนท่องตมากัน,กนไม่ว่าพาทุกคน,นไปหลอกฉงโของฉงโของมาที่ยนอกก็คือสุดอะไรแล้วมีเพื่อนมีมาตรการมราตรการสูงแพงเนาะเพราะว่าคนหลายแต่มูนีเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องช่วงโควิดเนาะรักษาระยะห่างกันไวเนาะทุกคน,กคนต้องขอโทษขอขอภัยที่บ่าอันไหนคาว่าพิดพาดไปหรือว่าอันไหนที่แบบ เรากะลังกะเอาขอโทษขออภัยนะทุกคนเลยไม่นี่ละกะขอจบคลิปไปเลยนะทุกคนคือว่าคือด่างคุณก็คนสาเนาะก็ที่ว่าสำเร็จเป็นที่แฮมพอยเนาะปีนี้สาวนี้ก็ไม่ไปเซบ้ากับมึงไปหยังก็ได้เขาก็ได้ไปไะไไปลอยกระทงถ้ากามะเทียนเทียนกันอยู่บ้านเลยไม่ไปใส่อ่ะเขาคนละหนึ่งไร่หนึ่งแปลงไปกันเลยจะให้กินเป็นเอเพื่อจะเป็นคลิปแล้วต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย